ลาตุด
สะกดว่า สะกดว่า
ดาตุดว่าจาอุจุ
อ่า
ดุ ดุ
อ่า
พุพุ
ผูกลูก
พุ ชุ พุ
อ่า
ยุ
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 มาดูตัวนี้มาดูตัวนี้
โถ
โถ
โถ โต โมเม
โมอะไรลูก
โมโห
ครับหน้าต่อไปนะครับ มาอ่านดูสิ อ่านนี้ดีกว่า อันนี้อ่านว่าอะไรลูก
ยา จ้า มา หมา
อ่า
บา บา
อ่า
บ้า พา
อ่า
นานา ผ้าปูดู หนู
อ่า
หนู ดูบู
ดูปู่
หนูดูบู
อันนี้ปู่ดูอะไรลูก
บูดูหมา
อ่า
หมาดูบ
อ่า
ู ดู
อันนี้ปู่ลูก
ปู บูดู หนูดูหมา
อ่า
หนู ดู หมา ดูบู
ดู
ตุ๊กตา
อ่า
ข้าวจุก
อืม
มังคุด
อ่า
เล่นหนุก
เล่นสนุกลูก
เล่นเล่นแต่หนุก
อ่า
บ้ายหยุด หยุดเทียน บาดุด น้ำยุงชุม
อ่า
ตุ้งแห้ง
อ่า
ข้าวถุง
ผ้าถุงลูก
ผ้าถุง
อ่า
หุงข้าว
อ่า
แมงมุม
อืม
จะดุม
กระดุมลูก
ดะดุม
อ่า
ลองให้เขาชี้เองดิ
ขุดหลุม ตุ้มน้ำ
ตุ่มน้ำลูก
ตุ่มน้ำ
อ่า ดูสิ
ไดมอนด์ลองชี้เองสิลูก
อามอนชี้เองสิ
ไดจุน ดุนเชือก
กุนเชียงลูก
ดุนเชียง ลุนถุน
กินฉุน
ดินชุน